คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาตรการครับ งวดนี้ชัวร์นะนอนแตก
ทั้งบนทั้งล่าง
แตกทั้งบนทั้งล่าง
รับประกัน
รับประกันดี
อืม
โอ้
รับประกัน
งวดนี้ รับประกันแตกบนแตกล่างพอนะ
แต่ แต่มันตรงของคนนึงเขาน่ะ
ฮะ
หวยหวยบ่งามดอก
ตัวเลขว่างามแต่ว่า
อืม
สิแตกล่างแตกบนมาครับ
ย่านอยู่
<laughs> ย่านอยู่
ย่านสามตัว ได้เลี้ยงได้งวด
เบ้าย่าน
สีดังดังงวดนี้แหละ
ดังก็ดังงวดนี้บ่
อืมงวดงวดว่างานงวดว่างาน
สามตัวแล้วเนาะ <laughs> อุ้ย
เขาจะเก้าจะเก้าเขาจะเข้า หวยมันว่า
งวดนี้มั่นใจปานนั้นบ่ครับ
เอ๊ะว่ามันมั่นใจอยู่งวดนี้ แต่มันบ่มันบ่เข้าสองงวดมันก็สิเข้างวดนี้แหละ
ของของอาจารย์นี่บ่เข้าสองงวดบ่แต่ว่าเลขวิ่ง
บ่บ่บ่เข้างวดน่ะเขาแต่งวดเลขวิ่งซื้องวดที่ผ่านมาเขาแต่เลขวิ่ง
เขาจะเลขวิ่งเนาะ
อืม
เขาจะเลข
งวดเดียวนั่นน่ะเขาแต่เลขวิ่งงวดเดียวนั่นล่ะ
ครับ
อืม
ฮอดแล้ว
แต่งวดนี้มัน
พอดีเนาะ นมัสการครับอาจารย์
จะเจริญสุขเจริญสุขจ้ะ
ครับผมปากกาแดงปากกาน้ำเงินครับเรียกเอาเลยครับ
มาฮอดไหนเราเขียนเลยบ่
ฮะการ ถามเราตี ตามงวดนี้เรามึงหันเราว่าถือแท้
อืม
งวดว่าหันวิ่งเก้าแล้วเขา
วิ่งเก้า
เขาวิ่งเก้าเนาะ
วันที่สองตัวเนาะ
แต่ว่าของอาจารย์นี่สังเกตเบื้องตามสถิตินี่ถ้าผิดงวดหนึ่งงวดต่อไปที่เขา
งวดนี้แหละที่เขา
แม่นบ่อาจารย์
อืม
อืมงวดนี้ที่เขา
สาธุสาธุครับ เขาสามตัวเต็มๆเลยนะครับ เพราะได้เบิดงวดรถอยู่นะ
โอ้
แล้วบอกว่า งวดนี้เอางวดรถให้แล้วแล้วว่า
พฤษภาคมตัวเนาะ
ฮะ
พ่อขอตัวเนาะ
พอคอครับ
พอคอ
พอคอ
วันที่สอง
พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาดินสอจดไปพร้อมๆกันเด้อครับ
หวยที่เขาคือถึงมาไม่นอนเหมือนว่า
โอ
เบ้
ตัวเนาะ
ยระวังงวด
้งวด
งวดหวยสีเขาคู่มาเนาะว่าติ
แล้วว่า บัดงวดไว้ที่เขาคือประมาณเทียนอแล้วว่า อย่าน้อยใจเด้ออาจารย์มหาซาก็ได้
บ่
คือหลวงปู่นั่นบ่ได้เด้อว่าไปหาซาแล้วน้อยใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวเลขขี่ให้เรีย นะครับเลขตัวเลขขี่ให้เรียนี่ พี่น้องจดเลยนะครับสำหรับแนวทาง
ยังเขียนว่า
สลับอวัดโพเขียนให้แน่ครับ
อาจารย์วัดโพ
เขียนเขียน
นะครับ
เขียนเอาก็ได้ตัวเอาไหม
เขียนเขียนนะเขียนนะเขียน
เขียนนะ
อาจารย์เราเขียนงามนะ
นะครับอวัดโพเด้อนะครับผม
อาจารย์เขียน ค่อยติดขัง
<laughs>
นี่ก็เปี้ยอะไรมันปลา
นี่ครับ
พีตะปูไว้บ่ฟังดอก
ฮะ เอาหนึ่งก็
ว่าไหนก็
ปลาพีตะปูไว้บ่ฟังกันมันเป๊ะได้ละ
บา
อืม
บา บาผีตะปูหมายถึงว่า บนบานไว้
เออออกเลย
กับกับบ่อยู่ออกแค่
เออโอเค
เขียนนะครับอวัดโพนะไหม
เฮ้ยเขียน
เขียนงามไหมครับ
เขียน
โอ้ยเขียนจังได๋เนาะ
อืม อันนะครับพี่น้องนะครับจดเอานะครับ
เอา อวัดโพ
สำหรับอวัดโพนะครับใน งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตัวเลขในวงกลมมี
แค่นี้พอตัว
สอง ศูนย์หนึ่งสามหกนะครับ
เลขหกเด้อพี่น้องอันนั้น
ครับ ตัวเลขในวงกลมครับ สองศูนย์หนึ่งสามหก บนนะครับบน
เขียนเขียนเลขหกวัฒนัด
อาจารย์จับให้ แค่ชุดเดียวหางเดียว หนึ่งสองศูนย์ กับสองศูนย์นะครับบน ล่าง สามสี่ สามหกนะครับสามสี่ สามหก วิ่ง สองกับศูนย์นะครับผมสำหรับอวัดโพ อาจารย์ครับ ซีนี่คือบ่มีในตารางครับ
มีบ่มีก็บ่หยังเอาไปหรอก
บ่มีเราเราเอาแต่สามมา
อ๋อครับ ครับเอาแต่สามมาเนาะ
อืม
นะครับถ้าหากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านใดนะครับเนาะถ้า นะครับบ่มักบ่ชอบตามที่อาจารย์เพิ่นจับให้ก็คือหนึ่งสองศูนย์ นะครับทุกท่านก็จับเอาในนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็น นี่นะ
สามหกสาม
สามสามหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ สาม หกหนึ่งจังสี่วนเอาในนี้นะครับผมวนเอาในนี้เด้อ
วนเอาในหาตัวนี่แหละ
ห้าตัว
ครับสองศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งหก สองหนึ่งสามแบบนี้ก็ได้นะครับจับเอาวนเอาในนี้นะครับผมสำหรับแต่ว่าอาจารย์ก็จับให้น้อยหน่อยนะครับจับให้หน่อยอีหลีนะครับผม
อืม สาม
อืมจับ
สามตัวเราจับให้หางเดียวทุกงวดนั่นแหละเราจับแบบนี้
ครับ จับให้หน่อยครับจับให้แค่นี้ นะครับสองตัวแค่นี้บ่ครับ
ครับ บอกไปแล้วสามศูนย์สามหนึ่ง
ถ้า ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากจับสองตัวก็จับในหาตัวนั่นก็ได้คือกันตัวที่
เนี่ยเอา
อาจารย์ยังไม่ทันได้จับก็จัง
เอาสามคันเดียวมันจับข้างล่างสามศูนย์สามหนึ่งสามสองไป
สอง
สี่ชุดผมก็อยากเอามันหลาย
สองหกจังสี่ก็ได้
บ่หลายได้ครับเลขแค่สี่ชุดหนึ่ง
สองสาม
ถ้าจะจับก็เป็นสองนะครับ
สามหนึ่งสามศูนย์สามสอง
สามสามหนึ่ง
เออ
สามศูนย์สามสอง
สามหนึ่ง
เออแค่นั้นเป็นล่าง
เป็นราง
เออ
เขียนเพิ่มจังน้อยเนี่ยเป็นหยังก็สั่น ล่าง
นะครับสามศูนย์
อาจารย์เราว่าไงก็
สามหนึ่งสามสอง ถ้าจะจับเพิ่ม
อืม
จะเป็นราง
อืมเป็นล่างบ่มีบน
บ่มีบนมาครับ
บ่มีบน
เออเอาสามเป็นหลักเลย
บน บนนี่มีได้แค่นี้บ่ครับ
เออบนมีแต่แค่นี้แค่บนทั้งทั้งสามตัว
โอ้บนมีแค่นี้
เออ
อืม
มันก็บ่แน่หรอกมันก็ไว้กันไปสิมี
สอง ครับ
อืม
มันเนี่ยนะครับอาจจะเป็น
อืม
สองศูนย์สามแบบนี้ก็ได้ดี
อืมยันหลายเที่ยวนั่นก็
เออสองหนึ่งหกสี่ก็ดี
เที่ยวเที่ยวนั่นก็สองแปดหกหกแปดหนึ่งนะเที่ยวนั้นเมื่อวันมัน
อ๋อ
ครับ
ออกนะ สามตัวตรง
นี่แล้ว
อืม
แต่ว่าหกนี่
ฮะ บอก โอ้ แต่ว่าอาจารย์มันเปิดเผยตัวซื่อนี่แหละ
เราเราก็ซื้อ
ฮะ
ไอ้คือกันคือกันนี้กัน
อืม นะครับ บนนะครับหนึ่งสองศูนย์
นี่เอที
สองศูนย์นะครับสองศูนย์บนไม่ต้องกลับ นะครับปูมั่นใจขนาดนั้นนะครับเนาะ ล่างสามสี่สามหกนะครับก็ไม่ต้องกลับ นะครับ
โยมจับคู่ได้อยู่บ่
ฮะ
โยมจับคู่ได้อยู่
ได้ครับ
คู่อยู่วัดป่า
แมนครับ ที่ผมไปหาที่แรกนะ ครับแต่ว่า ผมว่าบ่ทันมีบ่ฮู้ตัวเลขนะ <laughs> มักชอบจะคอยนำไปลงทุนเด้อนะครับที่ทุกท่านนะครับตัวเลข ที่อาจารย์ได้นำเสนอออกไป นี่นะครับอวัดโพห้าตัวอรหันต์ สองศูนย์หนึ่งสามหก บนสองศูนย์ ไม่ต้องกลับสองตัว ล่างสามสี่สามหกก็ไม่ต้องกลับ จัดไปเลยนะครับ
ถ้าเงิน
ฮะ
ถ้าเงินเขาให้จังไดคือกันบ่
กับโอ้ยหลายตัวเลยครับกลับไปหลายคนกับหลายเจ้า
เรียนอยู่
ครับแต่ละครูบาอาจารย์ก็ได้บ่คือกันเนาะนะครับแต่ละสูตรแต่ละ
น้องบ่คือกันนะ
นะครับแต่สูตรอาจารย์ก็แบบนี้เนาะ บางเที่ยก็ ส่วนมากก็ถ้าสามตัวของอาจารย์นี่จะเข้าเป็นตัวตัวเด้ นะครับบ่ทันได้ตรง นะครับส่วนมากที่เขาเป็นตัวตัวแล้วก็เข้าสองตัว
งวดหนึ่ง หนึ่งหก
นะ
หกแปดหนึ่งเขา
ครับ
คือกันเลย
อืม ส่วนมากจะเข้าเป็นสองตัวนะครับ สองตัวบนล่างเข้าก็เข้าตรงๆไปเลย หลุดก็คือหลุด
อืมมันนี่แหละ
นะครับ งวดนี้ละ
อืม
ถึกแท้
ที่แก้
ครับถึกแท้ครับผม วันที่สามนะครับสั่งกับข้าวรอได้เลย เอาฉายาของอาจารย์ว่าวันที่สิบเจ็ดตัวตัวเด้ นะครับบ่ทันได้ตรง นะครับส่วนมากที่เขาเป็นตัวตัวแล้วก็เข้าสองตัว
งวดหนึ่ง หนึ่งหก
นะ
หกแปดหนึ่งเขา
ครับ
คือกันเลย
อืม ส่วนมากจะเข้าเป็นสองตัวนะครับ สองตัวบนล่างเข้าก็เข้าตรงๆไปเลย หลุดก็คือหลุด
อืมมันนี่แหละ
งวดนี้ละ
อืม
ถึกแท้
ที่แก้
ครับถึกแท้ครับผม วันที่สามนะครับสั่งกับข้าวรอได้เลย เอาฉายาของอาจารย์ว่าวันที่สิบเจ็ดทุกวันที่สอง
นะ
ครับสั่งกับข้าวรอได้เลย พี่น้อง ถ้าบ่มักตามที่อาจารย์เพิ่นจับให้ก็จับเอาเองเด้อนะครับตัวเลขอยู่ในวงกลมนี่แหละ นะครับจับ สลับไปสลับมาเอา บ่แน่บ่นอนเนาะอาจารย์เนาะ นะครับสำหรับตัวเลขของอวัดโพ ที่ตามมาหลายงวดแล้วนะครับ เลขวิ่งบ่เคยพลาดเด้อนะครับ ผมเลขวิ่งของอาจารย์บ่เคยพลาด งวดนี้เน้นไปที่ตัวใดครับ วิ่ง เน้นบ่
ทั้งสองตัวเลย
ทั้งสองแล้วบ่
สองตัวเลย
อ๋องวดนี้อาจจะมาคู่เลย ครับไม่แน่ครับ อาจจะมาคู่ว่างั้นนะครับ ผมสำหรับ วิ่งนะครับสองกับศูนย์บนล่าง